สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับ วันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็มีรถเข้าใหม่อีก 1 คันนะครับ เป็นรถ Toyota fortuner นะครับ ตัวเครื่องยนต์ 3.0 TRD Sportivo นะครับ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,646 บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ fortuner นะครับ TRD นะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับมีสีสวยเพิ่มนะครับเข้ามาแล้วอีก 1 คันนะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0818903370 ครับ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีก 1 เบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 นะครับ เป็นเบอร์คุณอาร์ต ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ หรือนะครับจะเข้ามาดูที่เต็นท์ของเราก็ได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราจะพาไปยลโฉมหน้านะครับ fortuner นะครับตัว 3.0 TRD Sportivo นะครับขับเคลื่อน4ล้อปี 2014 คันนี้กันว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับตัวด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะถูกออกแบบมาด้านในเป็นพื้นฐานสีดำตัดด้วยลายขอบสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ TRD Sportivo นะครับดูสวยๆเลยนะครับตัดรับมาที่ในส่วนตัวชุดไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้าเลนโปรเจคเตอร์นะครับแบบฮาโลเจน นะครับมาพร้อมกับตัวนะครับระบบทำความสะอาดนะครับฉีดล้างโคมไฟหน้า นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า และที่สำคัญคันนี้มีในส่วนของตัวระบบนะครับในเรื่องของตัวไฟนะครับ Daytime Running Light นะครับหรือไฟ Daylight นะครับคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าดูสวยมากๆ บนด้านบนในส่วนตัวฝากระโปรงก็จะมีช่องดักลมนะครับบริเวณบนฝากระโปรงหน้ามาให้ นะครับ ชุดแต่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับของตัวเจ้า TRD Sportivo นะครับดูสวยๆครบคันเลยนะครับต่อมาในส่วนตัวด้านข้างล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงาน และที่สำคัญตัวล้อลายแม็กตัวนี้ก็จะเป็นลาย TRD Sportivo นะครับ ภายในช่วงล่างนะครับดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับระบบช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับหรือในส่วนของตัวสตัดนะครับก็จะเป็นของตัวเจ้านะครับชุดแต่ง TRD Sportivo มาให้จากโรงงาน กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือเปิดประตูทั้ง 4 บานเป็นแบบโครเมียมนะครับและที่สำคัญบริเวณแผงข้างประตูนะครับจะมีในส่วนของตัวนะครับสติกเกอร์นะครับลายนะครับในส่วนของตัวคาร์บอนเคปรานะครับมาพร้อมในส่วนของตัวสัญลักษณ์ TRD Sportivo ด้วย นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวบันไดข้างเช่นเดียวกันนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นชุดแต่งของตัวนะครับ TRD Sportivo นะครับ ต้องบอกว่าดูสวยเลยนะครับ บนหลังคาก็จะเป็นราวหลังคาสีดำนะครับ เถิบมาในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง TRD Sportivo นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ด้านหลังก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับ พร้อมระบบไล่ฝ้านะครับ เถิบลงมาที่บริเวณนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้คิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ยาวตัดรับไปถึงตัวชุดไฟท้ายจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับและเพื่อยืนยันนะครับว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เห็นไหมครับ Full Time 4 Wheel นะครับ และที่สำคัญเป็นตัว TRD Sportivo ก็จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ตัวนี้มาให้นะครับ และที่สำคัญเสริมด้วยระบบความปลอดภัยชุดกล้องมองหลัง นะครับ ติดตั้งมาให้จากทางโรงงาน คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือนะครับ แวะเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราครับผม ต้องบอกว่ารถของเราคัดแต่รถบ้านแท้ไมล์แท้นะครับ และที่สำคัญสามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ตามมาเลย ตรงนี้ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่ากว้างนะครับ ให้แรงม้าถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายทีว่าในส่วนตัวหน้าเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นภายในหน้าเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Fortuner นะครับ TRD Sportivo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 3.0 ลิตร หรือเครื่อง 3,000 ซีซีนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ แถวเรียง DOHC 16 วาล์วนะครับ ตัว VN Turbo Intercooler นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 171 แรงม้าที่ประมาณ 3,600 รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 360 นิวตันเมตรนะครับ ที่ประมาณ 1,400 รอบถึง 3,200 รอบต่อนาที และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีด ต้องบอกว่า เรียกอัตราแรงม้าได้ดีมาก และที่สำคัญรถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับ ดูนะครับน็อตยึดฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยขยับนะครับน็อตยึดแก้มคานเดิม นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูนะครับได้เลยที่เต็นท์ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรา นะครับ ดูนะครับแบตเตอรี่นะครับยังเป็นแบตเตอรี่นะครับของทางศูนย์อยู่เลยนะครับรถคันนี้ นะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับต้องบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยของตัวเจ้านะครับ Fortuner TRD Sportivo คันนี้เนี่ยภายในถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำ นะครับ ตัดกับลายคอนโซลนะครับคาร์บอน Kevlar เห็นไหมฮะ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมตัดกับในส่วนของตัวชุดลายคาร์บอน Kevlar นะครับและที่สำคัญเดินด้วยด้ายตะเข็บแดงนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ TRD นะครับ Sportivo นะครับเป็นแบบแนวสปอร์ตเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะหน้าฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับไฟฟ้านะครับได้4ทิศทางนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมนะครับเครื่องเสียงที่บนพวงมาลัยพร้อมกับปุ่มนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ และที่สำคัญนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับตัดด้วยลายในส่วนของตัว Kevlar คาร์บอน นะครับ ต่อมาครับที่บริเวณแผงประตูนะครับแผงประตูนะครับตัวนี้ก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับลาย Kevlar คาร์บอนเหมือนกันนะครับ ตัดด้วยในส่วนของตัวฝาครอบลาย Kevlar คาร์บอน นะครับดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของตัวที่บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับมีปุ่มปรับในส่วนของตัวความสว่างของตัวชุดเรือนไมล์แล้วก็ปุ่มนะครับที่ทำความสะอาดล้างฉีดโคมไฟหน้าพร้อมกับระบบป้องกันการขโมยนะครับ ก็คือกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจแบบ immobilizer นั่นเองนะครับต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะครับเป็นปี 2014 นะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 220,000 กว่าโลนะครับ ก็ถือว่ามีการใช้งานพอสมควรนะครับแต่เจ้าของเนี่ยมีประวัติในส่วนของตัวนะครับเข้าศูนย์นะครับแล้วก็มีการ maintenance เช็คอย่างดีเลย นะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันออปชันกันภายในบริเวณคอนโซลกลางนะครับ ภายในบริเวณคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนาฬิกาบอก เวลาแล้วก็บอกอุณหภูมินะครับ แล้วที่สำคัญตัวเครื่องเล่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาด7นิ้ว นะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวจอด้านหลังนะครับจอด้านหลังตัวนี้นะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับจากโรงงานเลยขนาด 10.1 นิ้วนะครับและที่สำคัญนะครับรองรับเครื่องเล่น DVD CD MP3 ครับ USB AUX นะครับ SD card Bluetooth นะครับหรือ HDMI และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบนะครับ Smart G-Book นะครับหรือระบบนำทาง Navigator นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้ผมเปิดเครื่องเล่น DVD นะครับ นะครับภาพคมชัดเพิ่มเสียงนะครับจากตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถใช้งานได้จริง นะครับ ดูนะครับผมลดเสียงต้องบอกว่าเครื่องเสียงดีมากและภาพคมชัด ต่อมาครับเราจะไปดูนะครับระบบนำทาง Navigator กันหรือนะครับ ระบบนะครับ smart แบบ G-Book นั่นเองนะครับตัวนี้มีระบบ ให้ต่างๆนะครับมาพร้อมครบ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไปโหมดในส่วนของตัวชุดนะครับ เครื่องเล่นนะครับในส่วนของตัววิทยุ FM AM บ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ อันนี้สามารถเปิดนะครับเอาแผ่นออกนะครับได้นะครับ นะครับ โอเค แล้วเรามาดูในส่วนของตัว นะครับ โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับลิงก์กับในส่วนของตัวชุดกล้องถอย นะครับเห็นไหมครับภาพแบบคมชัดเลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับสามารถเข้ามาดูนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับคือพูดง่ายว่าระบบเครื่องเสียงดีมากนะครับ ต่อมาครับ ระบบนะครับปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับสามารถนะครับ แยกปรับอุณหภูมิระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังด้วยนะครับตัวนี้มีตัวแยกปรับอุณหภูมิมานะครับระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังนะครับ มีปุ่มปรับในส่วนของตัวควบคุมพัดลมด้านหลังนะครับตัวนี้และที่สำคัญ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับไปทำในส่วนของตัวชุดปลดล็อกในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นตัวหน้ามานะครับ สามารถดูหนังได้เลยในขณะที่นะครับวิ่งอยู่นะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ VSC มาให้ครบ และเพื่อยืนยันว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตัวชุดเกียร์โฟมาให้นะครับ ชุดในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ5 สปีดนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับดูสวยเลยนะครับบริเวณคอนโซลกลาง นะครับชุดนะครับช่องเกียร์นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar คาร์บอนดูสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากดูดิครับพรมพื้นนะครับใส่เป็นพรมกระดุมนะครับมาให้นะครับสีแดงๆสวยๆเลยนะครับตัดกับในส่วนของตัวชุดลาย TRD Sportivo เลยนะครับต้องบอกว่าออปชั่นดีมากนะครับแล้วก็ ด้านบนหลังคาก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับมีไฟเก๋งนะครับเปิดในนะครับสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับม่านบังแดดนะครับฝั่งด้านซ้ายฝั่งด้านขวานะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอธิบายนิดนึงในส่วนของตัวออปชันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับในส่วนของตัวออปชันต่างๆนะครับมีครบครันนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันตามมาเลยครับ อันนี้เบาะนั่งแถว2นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับแยกปรับพับได้นะครับระหว่าง 40 60 และที่สำคัญยังสามารถเลื่อนเบาะนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างๆมากนะครับดูสิครับพื้นที่กว้างๆนะครับและที่สำคัญตัวเนื้อเบาะเองเนี่ยนะครับนุ่มนะครับดีไซน์แบบสปอร์ตเลยเห็นไหมครับด้านหลังเบาะก็ยังมีในส่วนของตัวลายนะครับ Kevlar คาร์บอนนะครับ ดูดิครับ ลาย Kevlar คาร์บอนนะครับดูสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสามารถแยกปรับเบาะให้ดูนะครับสามารถปรับพับเบาะได้นะครับ เห็นไหมครับแยกปรับพับเบาะได้นะครับ ระหว่าง 60 40 นะครับฝั่งด้านนี้จะเป็น 60 ฝั่งนู้นจะเป็น 40 นะครับด้านหลังสามารถปรับพับเบาะได้ 50 50 นะครับพื้นที่กว้างนะครับนั่งสบายแอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์หลังคานะครับมีปุ่มแยกปรับนะครับในส่วนของตัวแรงลมนะครับ เพิ่มนะครับได้ลดได้นะครับที่บริเวณตรงนะครับด้านบนหลังคานะครับแล้วยังมีนะครับจอนะครับ DVD ขนาด 10.1 นิ้วนะครับเดิมๆจากทางโรงงานมาให้นะครับอยู่ในสภาพครบครันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับทักมาได้เลยนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกัน ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับดูดิครับภายในดูกว้างสะอาดเอี่ยมนะครับและที่สำคัญเบาะด้านท้ายก็สามารถแยกพับนะครับได้เลยนะครับ นี่นะครับ แยกปรับพับได้เลยนะครับ สามารถพับนะครับแขวนด้านข้าง ได้เลยนะครับ นี่นะครับปรับพับแบบนี้ได้เลย ต้องขอประทานอภัยนะครับคุณนะครับลูกค้าที่รับชมรับฟังอยู่นะครับถ้า ติดขัดยังไงผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับพอดีนะครับ ผมนะครับยกแค่มือเดียวไม่ถนัดนะครับ ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเห็นไหมครับเบาะด้านหลังสามารถพับได้แบบ 50-50 แล้วแฝนด้านข้างได้เลยนะครับมีตัวล็อกแบบอย่างดีนะครับพื้นที่ดูดิครับหลังจากพับไปแล้วดูห้องกว้างเหลือๆเลยนะครับสนใจยังไงทักมาได้เลย นะครับ ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราเนี่ยนะครับก็นะครับมีออปชั่นโปรโมชั่นดีๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับหรือซื้อเงินผ่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ นะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ของแถมแบบครบครันนะครับก็ถ้าสนใจยังไงนะครับสามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 เบอร์คุณโอ๊ตครับแล้วก็ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Toyota fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ TRD Sportivo นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับปี 2014 คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ